ที่อยู่ในภาวะคุกคามของประเทศไทยอะค่ะถ้าสมมุติว่า ห้าอันดับแรกที่มีการศึกษามามีที่ไหนบ้างแล้วก็ ปัญหามันเกิดจากอะไรบ้างคือการคุกคามภัยคุกคามของมัน
กับ <coughs> การคุกคามนะครับปัจจุบันเนี่ยมีรูปแบบการคุกคาม ขึ้นมาใหม่อย่างเช่นเรื่องภาวะโลกร้อนหรือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับ
ค่ะ
ซึ่งทำให้ภาวะของน้ำเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับแล้วก็ไปกระทบ พื้นที่ชุ่มน้ำ นะครับในลักษณะที่ น้ำเนี่ยที่เคยมาในช่วงกระจายเป็นเดือนต่างๆเนี่ยก็กลับมากขึ้นในบางเดือนนะครับซึ่งอันนั้นก็จะไปมีผลต่อ ลักษณะทางกายภาพหรือเปลี่ยนแปลง ภาวะสังคมพืชสัตว์นะครับที่อยู่ในระบบนิเวศนะครับ อันนั้นเป็นปัญหาใหม่แต่ปัญหาเก่าที่เป็นปัญหาพื้นฐานเรื่องพื้นที่ชุ่มน้ำในบ้านเราเนี่ย อันที่หนึ่งก็คือว่าในเรื่องตัวที่ดินนะครับการบุกรุกที่ดินหรือเข้าไปใช้ประโยชน์ที่ดินโดยที่ไม่ถูกต้องนะครับอันนั้นก็ไปกระทบต่อ หลายๆเรื่องนะครับโดยเฉพาะตัวที่ดินเองที่ถูกเปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนแปลงจากพื้นที่ธรรมชาติเป็นพื้นที่เกษตรกรรม นะครับหรือที่อยู่อาศัยเรื่องอะไรต่างๆครับ ผลกระทบหรือภัยคุกคามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องภาวะของน้ำนะครับ ซึ่งก็เป็นไปได้ที่เกิดจากการที่เข้าไปใช้ประโยชน์ทรัพยากรน้ำโดยไม่ระมัดระวังหรือถูกต้องทางวิชาการนะครับ อย่างเช่นใช้มากเกินไปนะ หรือไปปิดกั้นระบบน้ำนะครับ หรือว่าทำให้เกิดการ ระบายออกของน้ำอย่างรวดเร็วกว่าที่ควรจะเป็นนะครับโดยการขุดคูคลองรอบพื้นที่ชุ่มน้ำต่างๆครับ ผลกระทบที่เกี่ยวข้องกับ การใช้ประโยชน์ที่ขัดแย้งนะอย่างเช่นใช้เป็นที่เลี้ยงสัตว์นะ การเลี้ยงสัตว์เช่นโคกระบือนะ เลี้ยงวัวควายนี่แหละในพื้นที่ชุ่มน้ำเนี่ย ทำให้เกิดการนำชนิดพืชพันธุ์ต่างถิ่นเนี่ยเข้าไปนะครับโดยสัตว์พวกนี้ก็อาจจะไปกิน เม็ดกระถินยักษ์นะครับอะไรพวกนี้ แล้วก็เข้าไปขับถ่ายในพื้นที่นะครับทำให้เกิดการกระจายของ พืชพันธุ์ชนิดต่างถิ่นนะตรงนี้ ผลกระทบที่เกิดจากการทำลายโครงสร้างขององค์ประกอบในระบบนิเวศนะครับอย่างเช่นว่า พื้นที่ที่เป็นพรุหญ้านะหรือป่าพรุ นะครับหรือที่ลุ่มชื้นแฉะนะครับ
ค่ะ
เมื่อเกิดการ <coughs> ทำลายแล้วเนี่ย ก็ทำให้บทบาทของพื้นที่พวกนี้เนี่ยซึ่งเกื้อกูล อย่างสำคัญต่อระบบนิเวศเนี่ย มันเปลี่ยนไปนะครับทำ